ครับนะก็สวัสดีนะพี่ๆทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับก็วันนี้นะมาเจอกันในคลิปหวยลาวนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่ๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับก็ฝากรับชมคลิปนะครับก็ให้จนจบนะครับวันนี้มาดูกันนะว่าจะได้ตัวเด่นตัวไหนนะสำหรับหวยลาวนะครับก็เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับก็ได้เด่น8และเด่น9นะครับก็เข้าไปทั้ง8และ9นะครับก็ โอเคนะครับสวยงามนะครับสำหรับวันนี้นะมาดูกันนะว่าลาวจะได้ตัวไหนนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ฝากพี่ๆนะครับ
Nope.
กดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับคลิปจะได้เด้งเป็นคนแรกนะครับก็ มารับชมไปพร้อมกันเลยนะครับก็ได้ตัวเด่น2ตัวนะครับเด่น2ตัวประจำวันนี้นะครับวันที่22นะครับลาวนะครับก็เมื่อวานนะครับสำหรับเมื่อวานก็มีชดเชยนะครับชดเชยก็ไม่ค่อยแนะนำให้เล่นนะเพราะว่า มัน พอมันชดเชยปุ๊บแล้วมันก็มาออกวันนี้อีกนะครับมันก็จะเป็น2วันนะครับก็ให้เล่นแค่วันหลักๆเอาพอนะครับ มาดูกันเลยนะว่าวันนี้ได้ตัวเด่นตัวไหนพูดเยอะไปแล้วนะครับได้ตัวเด่น2ตัวนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะได้เลขเด่นนะครับ
Okay.
เด่น8นะครับตัวแรกนะครับแล้วก็ตัวที่2นะครับก็จะเป็นเลข0นะครับเด่น8และเด่น0นะครับหวยลาวนะประจำวันที่22ตุลานะครับก็
Okay.
สำหรับใครที่ยังไม่มีเว็บเล่นนะครับหรือมองหาเว็บใหม่ๆนะครับก็เว็บ Betway เลยนะครับก็ฝากไว้อีกหนึ่งเว็บนะครับก็หามาให้นะสำหรับเว็บนี้นะครับการันตีนะครับก็ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนะครับก็ตัวจับคู่นะสำหรับหวยลาวนะประจำวันนี้นะครับตามที่บอกนะครับใคร ติดตาม ใครเล่นสายรูดสายวิ่งนะครับก็โฟกัสแค่2ตัวเด่นนะครับก็ตัวจับคู่นะครับก็จะได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะได้81ครับ82 83ครับ84นะครับ แล้วก็85นะครับเหมือนกันเลยนะครับสำหรับเลข0นะครับก็จะได้01 02นะครับ03นะครับ04แล้วก็จะเป็น05นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับ คลิปหวยลาววันนี้นะครับเด่นหวยลาวแล้วก็จับคู่หวยลาวนะครับก็ฝากพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มไลน์นะครับก็เข้ามานะเพื่อวันไหนที่ลงไม่ทันนะสำหรับฮานอยนะครับก็เดี๋ยวจะลงให้ใน
Okay.
กลุ่มนะครับ ก็ ID Line ตามนี้เลยนะครับที่ขึ้นให้เลยนะครับ ก็แอดกันไปเข้าไปได้เลยนะครับ ก็รับทุกท่านนะครับ ก็ เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะสำหรับคลิปหวยลาววันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ ยังไม่มีเว็บเล่นนะครับ หรือมองหาเว็บใหม่ๆนะครับ ก็เว็บ Betway เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนะครับสำหรับ Betway นะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับ ก็สวัสดีครับ